นี่เลยศาลเจ้าอาม่าของเราค่ะ เป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะคะ บ้านเกาะแรตค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ อยู่ติดริมแม่น้ำนะคะ ของท่าสารแม่น้ำท่าจีนค่ะ ไหลผ่าน นี่เลยนะคะน้ำเยอะมากๆเลย ตอนนี้น้ำเยอะมากๆเลย ที่กลางทุ่งปลายนาก็เยอะสุดๆ คาดว่าถ้าเกิดว่าไม่ตักแหน่ออกจากปากท่อเนี่ย ถ้าน้ำท่วมปลายนาก็คือท่วมที่ทำมาหากินของชาวบ้านนะคะ ทั้งพืชไร่แล้วก็พืชสวน มีทั้งไร่แล้วก็นาของแตนเองก็อยู่ปลายนานุ่น ปลูกมะพร้าวไว้ห้าไร่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ปิ่มๆอยู่ แต่ถ้าแมคโครเครื่องสูบน้ำสูบออกได้ก็น่าจะปลอดภัยค่ะ แต่น้ำข้างนอกเยอะมากๆเลยค่ะ ปีนี้ไม่รู้จะท่วมหรือเปล่า ก็ป้องกันกันสุดฤทธิ์ นี่เลยแม่น้ำ